สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมามาวิลเล่คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีกันนะครับ ล่าสุดแฟนๆถึงกับบอกเลยนะครับว่า ขอมอบรางวัล เอ็ม วี พี ทรงคุณค่า เพราะว่าเธอยืนยาวลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดเลยนะครับ แทบทุกนัดเลย ตั้งแต่ซีเกม vnl จนล่าสุด avc ครับ ที่แทบทุกนัดเราก็จะได้เห็นเธอลงแบบยาวๆนะครับ ลงแบบรัวๆตลอดจริงๆ ซึ่งถ้าเราพูดถึงบุ๋มบิ๋มไม่แปลกใจเลยครับ ที่จะได้ลงตัวจริงรัวๆขนาดนี้ เพราะว่าบุ๋มบิ๋มมีส่วนสำคัญกับทีมชาติมากนะครับ มีครบมากทั้งสกิลการบุกและการรับทำให้ได้แต้มรัวๆเลยครับ และการรับของเธอไม่ว่าจะอยู่ในแดนหลังนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าโซนการรับเหนียวมากๆ หรือว่าจะเป็นการรับบอลแรกก็สุดปังนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจและสมแล้วครับ ที่แฟนๆบอกว่ายกให้ชัชชุอรเป็น เอ็ม วี พี ผู้เล่นทรงคุณค่า